สวัสดีครับ วันนี้น้องภูมิมาทำอะไรครับ
มาตามไหน มาขุดดิน
ขุดดินที่ไหนครับ
ที่นาครับ
ครับ ทำไมถึงขุดดินครับ
ขุดดินหาสมบัติครับ
หาสมบัติ แล้วนั่นตัวอะไรครับผม เนี่ยตัวอะไรครับ
ของเล่นหนึ่งครับ ตัวแมงมุมครับ
ครับ เอามันมาช่วยเหรอครับ
ไม่ใช่ครับมันยืนนิ่งเลยครับมันไม่ช่วยครับ
หาสมบัติอะไรครับผม
สมบัติทองครับ
ทองครับ ทองมันอยู่ที่นาใช่ไหมครับ
ใช่มันอยู่ในดินนี้
อันนี้ที่นาใช้รถอะไรไถครับเนี่ย
รถไถ
รถไถเหรอครับ
เดี๋ยวตรงนี้ไม่มีเดี๋ยวไปขุดที่อื่นก่อน
ตอนนี้มันเย็นร้อนไหมครับเนี่ย ที่นาร้อนไหมตอนเนี้ย
ไม่ กินสบายดี
เย็นสบายนะครับ
ไปขุดตรงนี้ก่อน
เจอไหมครับ
ไม่
ไม่เจอครับ ไปที่ไหนต่อครับ
มัน ตรงนู้น
ไปครับ
มัน
เจอ
อยู่ลึกมากเลยลึกตูดลึกลึกเยอะมาก
แล้วทำไงถึงจะได้ครับสมบัติ
ต้องให้แมงมุมขุดดินลงไป ให้แมงมุมขุดดินลงไปหาสมบัติทองให้ เจ้าแมงมุมนี่ไม่ช่วยเลยอ่ะ
ไม่ช่วยเลยเหรอครับ
ใช่เจ้าแมงมุมขี้ดื้อ หาสมบัติมันอยู่ตรงไหน ที่สมบัติมันอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย อย่าไปเลยเผื่อมันมีตัวอะไร เผื่อมีงู อย่าไปจก อย่าเอาไปแย่ อย่าเอานิ้วไปแย่
มันอยู่ตรงนี้เราก็ขอบ
จบแล้ว คลิปนี้ฝาก
กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายก็เจอกันใหม่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ